จอม จอม แม่ จอมอยู่ไหนอะ
นี่อยู่นวล กูต้องบอกมึงสักกี่ครั้งฮะถึงได้เข้าไปในหัวของมึงว่าบ้านกูเนี่ยไม่ต้อนรับคนอย่างมึง
ไหนบอกมันพูดว่ามันมาคุยกับแม่ไงแล้วนี่มันอยู่ไหนเหรอแม่
โอ้ ก็มันมีเมียมันก็อยู่บ้านเมียมันนะสิจะมาอยู่ไหนอะ
แต่วันนี้มันนัดกับฉันไว้แล้วนะทำไมมันถึงเบี้ยวนัดฉัน
อีนวลมึงน่ะกินน้ำใต้ศอกเขานะนี่จะหวังอะไรอีก ผู้ชายนะเขาไม่เห็นว่านางบำเลอดีกว่าเมียที่บ้านหรอกเว้ย จริงไหมว่าอีเจี๊ยบ
ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องของฉัน
เอาอีนี่ นี่
นี่แม่จะเอายังไงกับฉัน เงินฉันฉันก็ให้แม่ไปแล้ว ทำไมแม่ยังขวางทางฉันอยู่อีกอะ ฮะ
กูไปขวางอะไรมึงฮะ กูก็อยู่ของกูเฉยๆอะ ถ้ามึงเนี่ยนะใช้สมองของมึงให้เยอะเหมือนที่ใช้วางขาของมึงมั่งอะมึงก็คงจะรู้นะว่าไอ้จอมไม่ได้คิดอะไรกับมึง มีแต่มึงนั่นแหละที่คิดลมๆแรงๆไปเองคนเดียว อ๋อ โง่แบบนี้นี่เองเนาะ มันเลยเป็นได้แค่ผู้หญิงหากิน
ฉันให้เงินแม่ทุกเดือน ฉันไม่ได้หวังอะไรมากมายจากแม่เลยนะ แม่ไม่ต้องยกย่องเชิดชูฉันก็ได้ แต่ขอแค่แม่เห็นใจฉัน เห็นฉันเป็นคนมีหัวจิตหัวใจบ้าง ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ดูถูกเหยียดหยามแบบนี้ ทำไมอะแม่ ทำไมแม่ถึงใจดำกับฉันนักฮะ ฮะ
มึงล่อลวงลูกกูให้เสียคนแล้วมึงยังจะคิดให้กูทำดีกับมึงอีกเหรอฮะ ฮะ เงินมึงน่ะ กูก็ไม่ได้เรียกร้องมึงโง่ให้กูเอง มึงจะไม่ให้กูก็ได้นะกูก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่มึงก็ต้องเลิกกับลูกกูเหมือนกัน ไม่งั้นกูจะให้คนน่ะเอาน้ำกรดไปราดหน้ามึง อุ้ย
เจี๊ยบ ฉันเห็นแกโพสต์เฟซอยู่บ่อยๆว่าแกชอบวงนี้มาก organize ที่ฉันทำงานอยู่เนี่ยเขาก็เลยให้บัตรฟรีฉันมา ฉันเลยเอามาให้แก
ให้ฉันเหรอ
อืม
ขอบคุณนะ อ๋อก็ว่าได้ยินเสียงแม่แวดๆนึกว่าใครมาที่แท้ก็พี่นวลนี่เอง
เจนจะออกไปข้างนอกเหรอ อ่ะ ออกไปข้างนอกก็ควรจะมีเงินติดตัวไว้บ้างไม่ใช่ทำตัวไม่มีเงินเหมือนไม่มีพ่อไม่มีแม่แบบนี้
ขอบคุณครับพี่นวลคนสวย
มึงทำบ้าอะไรของมึงฮะ
ฉันรู้ว่าแม่อยากให้ฉันไปไกลๆแต่เสียใจด้วยนะฉันจะยังอยู่ในชีวิตของแม่แบบนี้แล้วก็วนเวียนเข้าออกบ้านนี้ไปอีกนานเท่านานเลยล่ะ อ๋อแม่พูดว่าอะไรนะแม่จะจ้างคนมาทำอะไรฉันเหรอได้เรียกมาเลย
อีนวล
นี่กูทำไปทำไมวะเนี่ย
ก็ในเมื่อวันนี้เป็นวันพิเศษอะ แล้วเธออยากได้อะไรไหมล่ะ
งั้น คืนนี้เราไปดินเนอร์กันไหม
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้